จะเป็นคำว่า Fortuner เห็นไหมมันจะเป็นคำว่า Fortuner แบบนี้อ่าแล้วก็ เป็นเป็นโครเมียมเป็นโครเมียมไอ้ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมขอบพวกนี้เป็นโครเมียมอ่าแล้วก็ที่ ที่รุ่นนี้มันดีกว่าแบบแปะแบบแปะทั่วไปเพราะว่าสังเกตไหมมันจะมีขอบอ่าเห็นไหมมันจะมีขอบแบบนี้มันครอบไปมันครอบไปดังนั้นเวลาเวลาติดตั้งไปแล้วเนี่ยมันจะไม่หลุด ไม่ว่าแม่งวิ่งมาโดนลมปะทะอะไรพวกนี้แล้วไม่มันไม่ไม่เผยออกแบบนี้เพราะว่ามันจะมีขอบพวกนี้อยู่อ่ามันจะมีขอบพวกนี้อยู่งานแท้มันจะเป็นแบบนี้นะงานแท้มันเป็นแบบนี้แล้วก็โครเมียมมันทนมาก <laughs> ใคร ใครใช้รถปีสิบห้าอ่าใครใช้รถปีสิบห้าแล้ว แล้วคิ้วโครเมียมอ่ะคิ้วขอบกระจกอ่ะที่เป็นโครเมียมอ่ะอ่ะไปดูเลยทุกวันเนี้ย มันขึ้นสนิมไหมเออหรือว่ามันเหลืองไหมมันไม่เหลืองนะพวกเนี้ยงานงานโครเมียมที่เป็นเป็นงานแท้ที่ออกมาจากศูนย์น่ะ สังเกตดูเลยไปดูเลยแม่งไม่เหลืองชัวร์ <laughs> ของใครเหลืองมาบอกได้ของใครเหลืองมาบอกช่างได้แต่ว่าช่างยืนยันว่า แม่งไม่เหลืองแน่นอนไม่เหลือง